อยู่ในไร่สับปะรดมีหนามสับปะรดทิ่มด้วยนะ ช่างกล้องน้องสุวิทย์ชื่อสุวิทย์ป่ะ วิทยา แก้ว เดี๋ยวเราต้องแลกเบอร์กันหน่อยนะวิทยา เพราะลุงจะส่งลิงก์ YouTube ไปให้ดู และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ <laughs> เปิดดูได้นะครับไม่แน่ออนทัวร์ใน YouTube
เมื่อไหร่ครับ
ฮะ
เมื่อไหร่
โอ้เปิดดูได้ตลอดอ่ะมันก็มีเข้าไปทยอยเข้าไปเรื่อยๆถ่ายเยอะ ถ่ายเยอะ แต่ว่าไอรายการโทรทัศน์เนี่ยคงอีกเป็นเดือนอ่ะ ช่อง 6 ไทย PBS แต่ไอ้ YouTube เนี่ยมันมีตลอดอ่ะ วันหนึ่งเขาจะทำประมาณ50แผงแผงละ6 บาท ได้เงินประมาณ300 บาท บางคนมาทำ ปลาเยอะๆมาทำตั้งแต่เช้าแต่มืดก็ได้เยอะกว่าแต่ว่าต้องยืนเยอะหน่อย วิธีแก้การยืนเยอะคือเวลานอนเอาขาขึ้นสูงๆไว้ เอาขาพาดข้างตลิ่ง ไม่งั้นเส้นจะขอดได้เส้นที่น่องที่อะไร อ๋อได้แล้วเนาะ
ขอโทษจ้ะ
พักก่อนครับลุง
อืม
ลุงยืนตรงนี้ทีหนึ่งไหมพูดตรงเนี้ย
ฮะ ฮะ
แล้วลุงก็พูดสโลแกนลุง
อ๋อได้
เนี่ยตรงเนี้ยสวยดี
ตรงเนี้ยนะ
ยืน
อืม
ยืน ปึ๊บแล้วก็ใช้มือขวา
อืม
เอ๊ะ
อย่างนี้นะ
มือซ้ายดีกว่าซ้ายถนัดไหมครับ
สายถนัด นี่นะ
ไปนะ
เดี๋ยวเราให้น้องเขาทำงานกันแป๊บ
โอเคครับ
เดี๋ยวเขาพอเขาเข้าไปเขาจะเอาหมึกทางนู้นมา เราก็อยู่ได้ที่เดิมเรา
ลุงหันมาฝั่งนี้ได้ไหมครับ
นี่เหรอ
โอเคโอเค
เนี่ยโอเค
ฝั่งนี้ดีกว่าเข้าทีครับลุง
ได้
ปึ๊บโอเค
หุ่นดีนะ
สวยดีสวยดีลุงพูดสโลแกนลุงนะครับ
นับสินับ
1 2 3 ไป
กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายโดยใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี อย่าลืมกดติดตามนะครับตั้งโทรศัพท์ขึ้นแล้วกดตัวแดงๆใต้คลิป คุณสามารถคุยกับลุงใหญ่ได้ทุกเรื่องครับเขี่ยขึ้นแล้วคุยที่คอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นข้างล่าง โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม ไม่แน่ออนทัวร์
โอเค ครับ แจ่มเลย